หัวหน้าห้อง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
นั่งลง ฟัง อาทิตย์ที่แล้วนักเรียนเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน Google Classroom ไปเลยเนาะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดหนึ่งตัว Google Classroom การที่นักเรียนจะใช้งานได้ต้องมีอะไรนะ ต้องมี อีเมลใครยังจำอีเมลตัวเองไม่ได้ มีใครจำไม่ได้ไหม ต้องเข้าอีเมลตัวเองให้ได้นะครับแล้วเราก็ไปเรียนใน Classroom ครั้งที่แล้วผอ.ให้ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะ วิชาอะไรนะ Coding ใช่ไหมวิชา Coding นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องวิชา Coding เดี๋ยววันนี้ เอาอย่างนี้ก่อน เมื่อกี้ผอ.พูดให้เราฟังเกี่ยวกับเรื่องของวิชาที่เราจะเรียน ตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 มันมีกี่หมวดนะ2มันมี2หมวดก่อนหมวดวิชาอะไร พื้นฐานกับหมวดวิชาเพิ่มเติมพื้นฐานกับเพิ่มเติม พื้นฐานมีทั้งหมดกี่วิชา8แล้วก็เพิ่มเติมอีก1วิชาเพิ่มเติมของป .5 ชื่ออะไรนะ สนุกกับ Microcontroller จะเป็นทั้งป .5 ป .6 นะสนุกกับ Microcontroller เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Microcontroller ก่อนวันนี้แต่ก่อนที่นักเรียนจะเข้าไปเรียนรู้ในส่วนของวิชา Microcontroller เนี่ยผอ.จะพูดให้ฟังอย่างนี้ว่า คำว่า Microcontroller เดี๋ยวผอ.จะให้นักเรียนค้นหาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ส่งคำตอบเข้าไปใน Classroom เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเข้ามาสู่วิชาเกี่ยวข้องกับในส่วนของวิชาเพิ่มเติมเราวิชาที่นักเรียนจะต้องเรียนในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์อีกวิชาหนึ่ง ซึ่งเป็นนโยบายของกระทรวงบังคับคือวิชาอะไรนะ วิทย์อะไร
วิทยาศาสตร์
วิชาการอะไร
วิทยาการคำนวณ
วิทยาการคำนวณ นักเรียนเรียนเรื่องวิทยาการคำนวณครั้งที่แล้วผอ.ได้สอนอยู่เกี่ยวกับเรื่องของตกบอก อะไรตก ไม่เป็นไรไม่ตกไหมเมื่อกี้ตกไม้ตัวนี้ไหม สายไม้หรือเปล่า ไม่ตกไม่ตกเก็บขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ตัวนี้ตกอะไร เฮ้ยของ เฮ้ยติดอะไรเก็บเข้ามาเลย มันติดยังไง แก้วแก้วแก้ว
มาแล้ว
ตัวนั้นแหละเพิ่มเติมใหม่นิดนึงเมื่อกี้ ต่อจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้พอบอกว่าวิชาวิทยาการคำนวณ เป็นวิชาบังคับของกระทรวงซึ่งมันอยู่ในสาระอะไร วิทยาการคำนวณอยู่ในสาระอะไร วิทยาศาสตร์ ลองพอจะลองทบทวนจากครั้งที่แล้วว่าใครตอบได้บ้าง วิชาวิทยาการคำนวณถ้าผอพูดถึงคำว่าสามเสาหลัก จำได้ไหม จำสามเสาหลักได้ไหม หนึ่ง อะไรหนึ่งเปิดดูซิเปิดดูซิสามเสาหลักอันหนึ่งคืออะไร อยู่ในคลาสรูมน่ะงานแรกเลยที่ผอให้ตอบ สามเสาหลักหนึ่ง หนึ่งอะไร หักคะแนนหักคะแนน
วิทยา
หนึ่งอะไร
การคอมพิวเตอร์
หนึ่งวิทยาการคอมพิวเตอร์สอง
เทคโนโลยีสารสนเทศและการ
เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสาม
การรู้ดิจิทัล
การรู้เท่าทันดิจิตอลเพราะฉะนั้นในวิทยาการคำนวณมันจะเรียนรู้ใน3เรื่องนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้ทั้งหมด แล้ววิชา coding มันคืออะไร การ coding มันจะอยู่ในส่วนของวิชาแรกนะครับ เสาแรก วิชาตัวนี้จะอยู่ในเสาแรกของวิชาวิทยาการคำนวณ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์พอจะเอาสองวิชานี้มาบูรณาการเข้าด้วยกันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่า คำว่าไมโครคอนโทรลเลอร์นี่มันคือไอ้ตัวนี้แหละ เนี่ย นโยบายกระทรวงบอกว่าเด็กปัจจุบันต้องเรียนรู้ใน3ภาษา ต้องรู้จัก3ภาษานะภาษาที่1ภาษาคน ภาษาคนเธอพูดภาษาอะไร เธอพูดภาษาไทยนี่เธอต้องรู้ภาษาไทยและ2คือ ภาษาที่2ที่เธอจะต้องรู้ ภาษาอะไร ภาษาอังกฤษบางคนรู้ภาษาอังกฤษบางคนรู้ภาษาจีน บางคนรู้ภาษาเวียดนามบางคนรู้ภาษาสเปนบางคนรู้ภาษานี่คือภาษาที่สองที่เธอจะต้องรู้เธอรู้ไหมภาษาที่สองหูปะ ทำไมจะไม่รู้ บอกภาษาลาวเป็นปะ
เป็น
นั่นแหละคือภาษาที่สอง แต่ภาษาลาวเป็นภาษาเกิดของเรา เราเอาไปติดต่อสื่อสารได้กับประเทศไหน
ลาว
ประเทศลาวเธอไปอังกฤษเธอบอกลาวเขาหูเรื่องบอ แต่ถ้าเธอรู้ภาษาอังกฤษ เธอไปอเมริกาเขารู้เรื่องไหม เธอไปออสเตรเลียเขารู้เรื่องไหม เธอไปประเทศไหนก็ช่าง ถ้าเธอใช้ภาษาอังกฤษเขาพูดกับเธอรู้เรื่อง เขาจึงบอกว่าภาษาอังกฤษเดี๋ยวนี้มันจึงเป็นภาษาที่สำคัญ เพราะทั่วโลกเขาใช้กัน ถือว่าเป็นภาษากลางของโลก ใครเก่งภาษาอังกฤษอยู่มุมไหนของโลกก็ได้ เพราะฉะนั้นผอ.ก็เลยอยากเน้นว่าโรงเรียนเราภาษาที่สองก็อยากให้เป็นภาษาอังกฤษ ให้เรารู้นะครับ ใครรู้เนี่ยใครเก่ง ประเทศไทยเราเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่อันดับท้ายๆของโลก มีทั้งหมด100กว่าประเทศ ประเทศไทยก็จะอยู่ประมาณสัก90ประมาณ80กว่าหรือ100กว่า เนี่ยประเทศไทยเรา ก็เลย แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องตระหนักแล้วเธอไม่เป็นไม่ได้ภาษาอังกฤษ นี่คือภาษาที่สอง ต่อไปภาษาที่สามอ้าวใครรู้ภาษาที่สามคือภาษาอะไร
คอมพิวเตอร์
ภาษาคอมพิวเตอร์ คือภาษาอะไรภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษา coding คืออะไร ทำไมเธอต้องรู้ภาษา coding ผอ.พูดให้ฟังแล้วเมื่อกี้ว่า ไอ้ตัวนี้ มันคืออุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ที่คนเราสร้างขึ้นมาให้อะไร สร้างขึ้นมาให้อะไร ให้มันอะไร ให้มันทำตามคำสั่ง ของเรา แต่ อ่ะไป มันไปบอเอาหยุด มันหยุดบอ
ไม่
อ้าวเลี้ยวซ้ายมึงบออ้าวไปชงกาแฟมึง มันเห็นไหนบอ
ไม่
มันไม่รู้จักภาษาคนพูดง่ายๆแต่มันรู้จักภาษาอะไร มันรู้จักภาษาของมันเลยพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นพวกเธอจึงจะต้องมาเรียนรู้ภาษาของมัน นี่มาเรียนรู้ภาษาของมัน ทำยังไงจะสั่งมันได้ เธอก็ต้องไปเรียนรู้คำสั่งของมัน ถ้าจะบอกให้มันไปเนี่ย เธอไปทำยังไงมันจะไปได้ ถ้าเธอไปบอกให้มันหยุดทำยังไงมันจะหยุด เธอไปบอกให้มันเลี้ยวซ้ายทำไงมันจะเลี้ยวซ้าย บอกให้มันเลี้ยวขวาทำไงมันจะเลี้ยวขวา เพราะพวกนี้มันมีภาษาของมัน เพราะฉะนั้นนี่คือทำไมเธอจะต้องมาเรียนภาษา coding มันคือความสำคัญของภาษา coding เพราะฉะนั้น วิชาสนุกกับ Microcontroller อันนี้คือเกริ่นให้ฟังเฉยๆนะทุกเสมอ วัตถุประสงค์ที่ผอ.ตั้งวิชานี้ขึ้นมา คือ ให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาทางคอมพิวเตอร์ เข้าไปสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆ มินตราไปได้รางวัลชนะเลิศโครงงานมา โครงงานที่มินตราสั่ง โครงงานที่เราทำก็เขียนโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็สั่งให้อุปกรณ์ตัวนั้น สามารถที่จะเข้าไปควบคุมระบบไฟผ่านอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดไฟเปิดปิดน้ำได้ผ่านอินเทอร์เน็ต นี่เหมือนกัน เราจะต้องเขียนโปรแกรมคำสั่งสั่งให้มันทำตามที่เราต้องการ สมัยผอ.ไม่เรียนไม่เป็นไรนะวิชาพวกนี้แต่สมัยเธอต้องเรียนสมัยเธอต้องรู้ถือว่าเป็นวิชาสำคัญ อันนี้เกริ่นให้ฟัง โอเคไหม เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของวิชานี้ที่ผอ.อยากให้เราได้คือ นักเรียนเห็นสนามฝั่งนู้นไหม สนามที่ผอ.ตั้งขึ้นมาเป็น สนามที่ใช้ในการจำลองรูปแบบคำสั่ง อย่างเช่นหุ่นยนต์ตัวนี้เธอเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วสั่งให้มันวิ่งไปตามเส้น วิ่งเสร็จปุ๊บสั่งให้มันเลี้ยวซ้ายแล้วไปเก็บกระป๋องจากที่ใดที่หนึ่งแล้วเก็บกลับมาคืนให้เรา ลักษณะนี้เขาใช้เป็นลักษณะหุ่นยนต์กู้ภัย ลักษณะหุ่นยนต์กู้ภัยใช้ในการทหารเช่นมีคนวางระเบิด จักไฟผมมาวางระเบิดไปห้องน้ำผอ.ก็เลยบอกว่าหมูไปเก็บระเบิด หมูกับยางก็เลยปับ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 ไปหอดระเบิดตู้หมูตายผอ.บอกว่าเอนิวไปเก็บระเบิดผอ.ครับมันอันตรายถ้าหนูไปเก็บหนูตายแน่นอนเดี๋ยวหนูจะส่งหุ่นไปสำรวจให้ เอนิวก็ใช้หุ่นยนต์ตัวหนึ่งติดกล้องปื๊ดตึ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 ๊ดเดินไปแล้วก็ไปดูว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนเสร็จถ้าเรามีเครื่องมือทำลายเราก็สั่งให้มันยิงเข้าไปใส่ระเบิดตุ้มระเบิดตุ้มขึ้นมาเราตายไหม นี่เห็นไหมนี่ประโยชน์ของมัน หมูตายไปแล้วไปหอดไปยิบขึ้นมาปึ้งระเบิดแต่ของตาย ในขณะที่คนเขาใช้เทคโนโลยีพวกนี้ให้เป็นประโยชน์สั่งไปปึ๊บติดกล้องอะไรเข้าไปเพราะฉะนั้นมันจึงมีความสำคัญเธอรู้ไหมว่า ประเทศเดี๋ยวนี้มันรบกันมันใช้อะไร มันใช้คนเหมือนสมัยก่อนไหม
ไม่
เขาใช้อะไรลูก เขาใช้หุ่นยนต์ เดี๋ยวนี้ที่เขานิยมที่สุดในการใช้รบคืออะไร
ดาว
อ้าวไปหู
มีใจกับดาวเทียม
บ่แม่น ใกล้ๆเรานี่แหละ เราเคยเห็นทุกวันมันก่อนพอมาเล่นอยู่ ใช้อะไร
โด
ใช้โดรนประเทศไหนที่เป็นประเทศที่มีโดรนเยอะๆรบกันปุ๊บสั่งโดรนบินขึ้นปุ๊บปื๊ดไปถึงระเบิดลูกบาศก์นกวินเด้อตุ้ม บินปุ๊บไปถึงระเบิดลูกบาศก์นกมูเด้อตุ้มนี่ ต่อไปมันจะเป็นแบบนี้หมดแล้วต่อไปกำลังทหารบอกว่าอเมริกาจะมาบุกประเทศไทยเด้อบอกเขาไม่ส่งกำลังมานะ ทหารเขาอาจไม่เข้ามาหรอกเขาก็จะเอาทหารเข้ามาแถวอ่าวไทยแถวทะเลบ้านเรา เสร็จเขาก็จะยิงระเบิดปิ้วตุ้ม ส่งโดรนเข้าไปยิงระเบิดตุ้ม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  ภายในไม่กี่วินาทีประเทศไทยเละหมดประเทศ จากอาวุธที่เขามีนะอันนี้พูดให้ฟัง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม สงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดอะไรขึ้น โลกนี้จะอยู่ไม่ได้ โลกจะอยู่ไม่ได้เพราะอะไร เพราะอาวุธทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอาวุธชีวภาพอาวุธเคมีทุกอย่างจะขนเข้ามาใส่กัน จะขนเข้ามาเข่นฆ่ามนุษย์ มนุษย์จะกลับไปสู่ยุคหิน หมายความว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างจะใช้การไม่ได้เลยมนุษย์ก็จะเอาหินมาตีกันเอาไม้มาตีกันขึ้นสมัยก่อน จะเกิดเป็นโลกใหม่ขึ้นมาอีก เพราะมนุษย์ส่วนมากจะตายด้วยเทคโนโลยี นี่คือสิ่งที่มันน่ากลัวนะ เทคโนโลยีมันมีคุณค่ามหันต์คุณค่าอนันต์แต่โทษมันก็ มหันต์ ถ้าใช้ไม่ถูก มนุษย์เราส่วนมากก็ตอนนี้เธอรู้ไหมว่าเทคโนโลยีที่ไปไกลสุดคือเทคโนโลยีด้านไหน ด้านการทหารนะ เทคโนโลยีด้านการทหารคือเทคโนโลยีที่ไปไกลสุด ต่างประเทศแต่ละประเทศก็พยายามคิดค้น เพื่ออะไรอาวุธของตัวเอง อย่างเช่นอเมริกาก็มีอะไรมีนิวเคลียร์ในเอเชียเรามีนิวเคลียร์ไหม ถ้าประเทศไหนมีนิวเคลียร์อเมริกาก็ส่งกำลังเข้ามาบอกว่าห้ามสะสมนิวเคลียร์ให้ฉันมีคนเดียว อเมริกาบอกประเทศไหนมีนิวเคลียร์ฉันจะยกกำลังไปถล่ม ฉันจะมีแค่ประเทศเดียวเท่านั้น นี่คือโลกเราปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเหตุว่าทำไมเธอต้องเรียนรู้พวกนี้ ในอนาคตมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับในเรื่องของไมโครคอนโทรลเลอร์ เคยเห็น บ้านอัจฉริยะไหมเขาเรียกว่าบ้านอัจฉริยะ เคยได้ยินไหม smart home ใครเคยได้ยินคำว่า smart home smart home อย่างเช่นต่อไปในอนาคตผอ.บอกว่าตอนเย็นปุ๊บไฟที่บ้านผอ.จะเปิดเองขึ้นมาเช้าปุ๊บไฟมันจะปิดเอง วันไหนที่ผอ.ออกมานอกบ้านปุ๊บ แล้วอยากกลับเข้าบ้านกลับไปปุ๊บแอร์เย็นๆที่บ้านผอ.ก็สั่งให้ ตัว control อยู่ที่บ้านมัน control ว่าอ้าวเปิดแอร์ไว้รอหน่อย30นาทีจะถึงบ้าน มันก็เปิดแอร์ปุ๊บขึ้นมากลับถึงบ้านแอร์เย็นพอดี พอออกไปนอกบ้าน อ้าววันนี้กลับมาอยากกินข้าวนะหุงข้าวไว้รอหน่อย ไม่ได้สั่งเมียนะสั่งหุ่นยนต์ หุ่นยนต์ก็จะหุงข้าวไว้รอในบ้านเราปุ๊บกลับมาแล้วก็หยิบกิน นักเรียนว่าเกิดขึ้นหรือยัง เกิดขึ้นหรือยัง เรื่องพวกนี้เกิดขึ้นหรือยัง มันเกิดขึ้นแล้วนะ smart home ต่อไปโลกเราจะถูก control ด้วยพวกนี้หมดเลย ทุกอย่าง รู้จัก AI ไหม ใครรู้จัก AI บ้าง คืออะไร AI คือ bot bot คืออะไร bot คือหุ่นยนต์ แล้ว AI มันเข้ามาไว้ทำอะไร ใครเคยใช้ Facebook เธอรู้ไหมว่า ฟังนะ ข้อมูลที่เธอใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตทุกอย่าง เธอว่ามันถูกเก็บไว้ในระบบอินเทอร์เน็ตไหม มันเก็บนะ เธอสังเกตว่า วันไหนบางวันเนี่ยผอ.ใช้ Facebook แล้วผอ.ก็ไปค้นว่า เอ๊ะวันนี้ผอ.อยากได้เครื่องรดน้ำต้นไม้สักอันหนึ่งปึ้งค้นหาใน Google พอผอ.มาเปิด Facebook ขึ้นวันหลังมันมาเต็มเลย เครื่องนู้นเครื่องนี้บริษัทนู้นก็ส่งมาตรงนู้นก็ส่งมาตรงนี้ก็ส่งมาเต็มไปหมดโฆษณาขึ้นมาจริงไหม นี่คือข้อมูลที่เธอใช้มันถูกเก็บไปประมวลผลแล้วก็ใช้ในกระบวนการขายสินค้าเขา เพราะฉะนั้นเธออย่าคิดว่าอะไรที่เธอทำผ่านระบบคอมพิวเตอร์แล้วไม่มีใครรู้นะ มันเก็บทุกอย่างนะ เนี่ยแม้กระทั่งว่าบักวินกำลังใส่หยัง บักวินรักไปเบิ่งหนังโป๊จังสิมีไผหูบอ บอหูเด้อ ถ้าใครไปใช้อะไรที่ไม่ถูกมันเก็บในระบบหมดเลยเขาเรียกว่า log file เขาจะไปค้นเจอไหมแค่นั้นเอง ถ้าเขาไปค้นก็เจอ เหมือนผอ.เคยพูดให้ฟังว่า สมมุติว่า เหมือนเราใช้ Facebook เหมือนเราใช้ Facebook ในวิน login เข้า Facebook แล้ว ออกจากห้องลืม logout ในเชนเข้ามาเจอ Facebook ของนายวิน ในเชนก็ ไปพิมพ์ด่าไอซ์โดยใช้ account ของนายวิน ส่งข้อความเข้าไปไอ้หมูอ้วนไอ้ <laughs> นายวินปรากฏว่ายายไอ้มาเจอวินบอกวินมึงตายแท้มึงบ้ายังกูนะ ไอ้ก็มากวนบอกวินบูฮูเรื่องอีหยังเขาบูฮูเรื่องยังอยู่ นี่คือจะต้องใช้อย่างปลอดภัยเพราะฉะนั้นข้อมูลพวกนี้มันอาจจะเก็บไม่ได้ว่านายเชนเข้าไปใช้ Facebook ของนายวินมันอาจจะเก็บไม่ได้ แต่ต่อไปในอนาคตถ้ามันมีกล้อง มันรู้เลย บักเช่นเขามาใส่ Facebook วินคุณไม่มีสิทธิ์ใช้นี่ AI คุณไม่มีสิทธิ์ใช้ Facebook นี้นะเพราะคุณไม่ใช่เจ้าของ Facebook มันจะแจ้งบอกมาเลยนี่คือ AI เพราะฉะนั้นอนาคตระบบพวกนี้จะเข้ามา AI น่ากลัวไหมเธอว่า น่ากลัวยังไง เคยดูเรื่องคนเหล็กไหม คนเหล็กคือ AI นะ ไอ้คนเหล็กอ่ะมันคือ AI หมายความว่าในอนาคตเนี่ย โลกเราจะถูกควบคุมด้วย AI หุ่นยนต์จะมีความรู้สึกหุ่นยนต์จะคิดว่ามนุษย์คือตัวการสำคัญที่ทำให้โลกนี้เกิดภาวะนู่นเกิดภาวะนี้เพราะฉะนั้นถ้าหุ่นยนต์อยากมีอำนาจหุ่นยนต์ต้องกำจัดมนุษย์ให้หมดนี่ พล็อตเรื่องของคนเหล็ก ก็เลยเกิดการต่อสู้ระหว่างหุ่นยนต์กับคน มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เรื่องของ AI ใน Facebook รู้จักมาร์คซักเกอร์เบิร์กไหม ใครคือมาร์คซักเกอร์เบิร์ก บักมากผมจักบอกมากเซียวไผ่ เซียวไอ้บอกมาก มาร์คซักเกอร์เบิร์กคือคนที่สร้าง Facebook เจ้าของ Facebook อ่ะพูดง่ายๆมาร์คซักเกอร์เบิร์กสร้างบอทขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งเป็น AI มีบอทอยู่2ตัว สร้างบอทตัวนี้กับสร้างบอทตัวนี้ขึ้นมา2ตัว แล้วใช้ AI 2ตัวนี้ให้มันคุยกัน ให้มันคุยกันเหมือนเราคุยกันผ่านเฟซอ่ะ โต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาผ่านเฟซไอ้หุ่นยนต์2ตัวนี้มันก็คุยกันคุยกันไปเรื่อยคุยกันไปเรื่อยมันมีเวลาเหนื่อยไหมลูกเธอไหม แล้วเวลามันคุยกันน่ะมันเร็วหรือมันช้ากว่าเธอ มันเร็วกว่าพวกเธอเยอะการคิดของพวกมันน่ะเร็วกว่าพวกเธอเยอะ ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ไอ้หุ่นยนต์2ตัวนี้มันคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆปรากฏว่า มันสามารถสร้างภาษาของมันเองได้ น่ากลัวไหม มันสร้างภาษาของมันขึ้นมาเองอ่ะ กลายเป็นภาษาที่มนุษย์เราไม่รู้เรื่องว่ามันคุยอะไรกัน แต่มันรู้เรื่องกัน2ตัวมัน เป็นภาษาใหม่ขึ้นมา มาร์คซักเกอร์เบิร์กเห็นปุ๊บ เลยสั่งอะไรรู้ไหมสั่งปิดเครื่องทั้ง2ตัวนี้เลย นี่คือความน่ากลัวแล้ววันหนึ่งที่ไอ้2ตัวนี้มันเรียนรู้ มันสามารถคิดเองได้ มันสามารถประมวลผลเองได้ เบิ่งเด้อมนุษย์โลกสิจัดการให้หมดเลยมันบอก มันก็จะคิดขึ้นมาแล้วก็อุปกรณ์เองทุกอย่างมันสามารถไปควบคุมได้ สมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถเรียนรู้ได้แล้วมันเจาะเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ตมันบอกว่าประเทศอเมริกามีนิวเคลียร์ฉันจะเจาะเข้าไปในอเมริกาแล้วก็สั่งปล่อยนิวเคลียร์มาระเบิดประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ถ้าถึงวันนั้นโลกจะวุ่นวายมาก นี่คือสิ่งที่มันน่ากลัวนี่คือสิ่งที่นักเรียนจำเป็นจะต้องเรียนรู้และอะไรครับ และสามารถอะไร สามารถควบคุมมันให้ได้ เทคโนโลยีมีความสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคน เราใช้เทคโนโลยีเพื่อ ประโยชน์ของมวลมนุษย์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เทคโนโลยีมันทำให้เกิด เขาเรียกอะไรภัยกับมนุษย์มันก็ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นนี่คือที่มาของวิชาสนุกกับ Microcontroller เธอจะต้องเรียนรู้วิชาเกี่ยวกับการควบคุมหุ่นยนต์ และจะต้องมีโครงงานเกี่ยวกับการทำ Microcontroller เดี๋ยวพอจะให้ทำโครงงาน เตรียมไว้ทำเป็นกลุ่มนะครับ ตัวนี้คือเกี่ยวข้องกับวิชาที่เราเรียน อ้าวคราวนี้ต่อไปให้นักเรียนเข้าไปที่ Google Classroom ของเรา เข้าไปที่ Google Classroom เดี๋ยวพอจะตั้งโจทย์ขึ้นมาโจทย์หนึ่งให้นักเรียนไปค้นใน Google ก่อนก็ได้ ไปค้นว่า Microcontroller มันคืออะไร ไปหาความหมาย แล้วตอบคำถามเข้าไปใน Google Classroom ไปหาดูว่า Microcontroller คืออะไร
ไมโครเวฟ
ไม่ใช่ไมโครเวฟไมโครคอนโทรลเลอร์ คิดก่อน
ไม่มีลมพร
ไมพี่ลมพรไม่ต้องไปค้น ไมโครคอนโทรลเลอร์คืออะไร ลองไปหาความหมายของมันสิ